สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้เราก็ มาอยู่กับกองคลังอะไหล่นะครับ วันนี้ครับ ลูกค้าส่งมาให้ทำนะครับ อันนี้ก็ข้อเหวี่ยงนะครับของเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ความจริงจะต่อให้แล้วครับ แต่ว่า ต่อไปก็ใช้ไม่ได้ครับนี่ครับสึกครับต้องใส่ชิมเนี่ย การสึกนะรุนได้ ถ้าเกิดต่อไปก็เดี๋ยววิ่งขาดเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตอนนี้หาชิมให้อยู่เพราะว่าลูกค้าไม่เปลี่ยนก้านนะครับ ใช้ก้านเดิมตัวนี้เป็นก้าน Nova d a t เค บี พี นะครับข้อ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ก้านแดดประเก็นน่าจะสิบกว่ามิลนะครับน่าดูตัวนี้ อันนี้ก็เป็นชุดฝาคลัตช์มือนะครับ ที่ลูกค้า จ่ายเงินมาแล้วนะครับ แต่ว่า ตอนนี้เดี๋ยวต้องไปหาซื้อลูกปืนให้ลูกค้า แล้วก็กลึงตัวยันคลัตช์แล้วก็ไปซื้อเดือย เอ่อคลัตช์ของตัวเนี้ยใส่เว็บแซดนะครับ แต่ฝาตัวเนี้ยเป็นเวฟร้อยสิบไอนะครับ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวนัดลูกค้าไว้มารับพรุ่งนี้นะครับ ตัวนี้ก็ฝาคลัตช์มือ นะครับ แล้วก็ฝาจานไฟ เจาะทำเกลียวกลึงเกลียวครับ ส่งมาใช้งานบริการได้นะครับ ก็เชื่อมพอกเจาะย้ายขยายนะครับ ชุดนี้ก็หกหกชักห้าจ่ายเงินไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มให้ ชุดนี้ห้าเก้าชักห้าจ่ายเงินไปแล้วเดี๋ยวเริ่มให้นะครับ ชุดนี้ก็ห้าเก้าชักห้า ของซุปเปอร์คัพเดี๋ยวเริ่มให้พรุ่งนี้เหมือนกันนะครับ จะทันเปล่าก็ไม่รู้สามตัวแล้ว ตอนนี้ก็ห้าเก้าชักห้านะครับ นี่ครับห้าเก้าชักห้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจัดให้นะครับ ไม่ต้องห่วง อันนี้ก็เป็นของที่แบบว่า เสร็จแล้วนะครับ เขียนมาแต่ว่าที่อยู่ไม่ชัดเจนนะครับ เนี่ยที่อยู่ไม่ชัดเจน ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ฝานี่รับทำทุกรุ่นเลยนะครับ ฝาข้อเหวี่ยงนะครับ มอเตอร์ไซค์สูบเดียวนะครับทำหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ฝาคลัตช์มือ เดี๋ยวรออุปกรณ์พร้อมกันหมดเลยสามฝา นะครับ ตัวนี้ก็ฝาร้อยสิบไอครับ วัสดุเหนียวเหนียวทนทนเลยครับ บ่าแข็งวาล์วเหนียวหลอดทองเหลืองนะครับ ชุบน้ำมันอย่างดีเลย นี่ท้ายวาล์วก็ตรงเป๊ะเลย เพราะว่าเรา เคยทำไม่ตรงแล้วลูกค้าบ่นนะครับ ตอนหลังเราก็มาพัฒนาดีขึ้น ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ ที่แนะแนวให้นะครับ ว่ามันต้องแก้ไขจุดไหนบ้างอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ข้อเหวี่ยงนะครับ ยืดชักห้ามิลนะครับ อันนี้รอยเชื่อมเป็นเกล็ดปลาช่อนนะครับ นี่เกล็ดปลาช่อนไม่ใช่เกล็ดปลาไหลนะครับ นี่ครับก็ เน้นให้นะครับ ใครไปรื้อที่ไหนก็ ต้องถามนะครับ ข้อเหวี่ยงทำที่ไหนครับ นี่ ทิ้งลายไว้ด้วยครับ จริงๆจะกลึงออกหมดก็ได้ครับ แต่มันไม่สวยนี่ทิ้งลายเป็นเกล็ดไว้ให้ ก็ตัวนี้ยืดชักห้ามิลนะครับ ขึ้นลงสิบมิลนะครับ เป็นก้านสองจังหวะนะครับ ไม่มีประเก็นเลยสักมิลหนึ่งนะครับ ใส่ได้ตั้งแต่ลูกเชียร์นะครับ ลูกคาเซ่โซนิกเลยนะครับ นี่ครับ รหัสนี้นะครับ ก็ กระโปรงลูกก็ไม่สั้นมากด้วยนะครับ ก็ใช้แกนปั๊มเดิม ไม่ติดแกนปั๊ม แข้งข้างขวาเป็นของเดิมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งให้นะครับ อันนี้ก็เป็นงานล้วงแข้ง ของลูกค้าส่งมาทำได้แบบนี้วันเดียวครับล้วงแข้งกึ่งแกนปั๊มอะไรพวกนี้ นะครับก็เดี๋ยวพาไปดู ของลูกค้าที่มาใหม่กัน อันนี้ก็งานเครื่องนะครับมาใหม่สองตัวเดี๋ยวเราจะ เคลียร์ห้าตัวในร้านทั้งหมดก่อนนะครับ ก็ปอกสูบพร้อมแล้ว นี่ครับเพิ่งลงมาเลยวันนี้ สี่สิบตัวนะครับสองวันก็หมดแล้วสั่งมาใหม่แล้วครับ อันนี้อะไหล่ซิ่งของเราก็มีครบเกือบทุกชนิดเลยนะครับ นี่ครับแต่ว่ายังไม่มีเวลามาโชว์ครับพวกเรือนคาบูหัวฉีดนะครับ แคมปะเก็นเสาโซ่เราลิ้นนะครับหัวเทียนนะครับ ลูกสูบนี่ครับของมาใหม่นะครับ เรียงไว้กองแบบพะเนินเทินทึกเลย จันทร์อังคารสองวันนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วจะ ทยอยลงรีวิวให้ดูนะครับ ของพวกนี้นะครับถ้าผมทำเสร็จแล้วรีวิวทุกชิ้นนะครับ ผมลง YouTube ไปดูไปถึงเดือนหน้าน่าจะยังดูไม่หมดนะครับอันนี้ครับเดี๋ยวผมจะเลือกมารีวิวแล้วกัน นะครับเพราะว่า งานเครื่องงานอะไรลูกค้ารออยู่นะครับวันนี้งานเครื่องก็เสร็จไป สองตัวนะครับนี่ครับนี่นอนแองแมงเลยเพราะว่าวันนี้ฝนตกนะครับเอารางคุมไว้ อันนี้เดี๋ยวรอห้าเก้าชักห้านะครับลูกค้าทางใต้แล้วก็หลังร้านอีกห้าตัวนะครับเครื่องยนต์ เดี๋ยวเราค่อยๆทยอยทำให้นะครับเพราะว่าช่างของเรานี่ครับ มาสามโมงครับผู้รับเหมาทิ้งงานครับ สามทุ่มครับไม่ยอมเก็บครับบอกหิวข้าวไปกินข้าวหายเงียบไปเลยครับตอนนี้ก็ อ่าเป็นเวลา ดึกแล้วเหมือนกันนะครับเงียบหมดเลยครับ รถไม่มีวิ่งเลย เงียบเหงาเลยครับ ก็ใครดูอยู่ก็คอมเมนต์ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับตอนเช้าผมอาจจะมาตอบเดี๋ยวจะว่าคอมเมนต์แล้วช่างไม่ตอบ อันนี้งานฝานะครับเดี๋ยวเตรียมส่งแล้ว นี่นี่นี่ ก็ขอบคุณช่างทางร้านด้วยนะครับที่ modify ให้นะครับนี่ครับนี่ฝาห้าเก้านะครับ เบ้าเนียนๆวาล์วลอยๆเลยทุกฝาเลยนะครับนี่ร้อยสิบ อันนี้ร้อยสิบไอนี่ครับ นี้เสร็จมันมาดเลย โอ้ยยังร้อนอยู่เลยครับจับแรงโทษที ก็อันนี้ก็ทยอยขึ้นได้พวกนี้ยืดถาวรสามมิลเสื้อสูบด้วย ตีปอกคว้านนะครับ ก็งานเสื้อนะครับเป็นงานที่เร็วเร็วนะครับจะช้าก็ไอ้ฝากับข้อนี่แหละครับ ฝาเนี่ยช้าตอนปาดบ่าวาล์วครับวาล์วมันชอบรั่ว นะครับส่วน ข้อเหวี่ยงเนี่ย เนี่ยผมก็เสร็จเยอะนะ นี่ฝาผมก็เสร็จ เนี่ยครับวันหนึ่งสี่สิบห้าสิบชิ้นนะครับถ้าทำจริงๆแต่วันนี้หลบฝนไปครับเสร็จไม่ถึงเสร็จแค่สามสิบชิ้นได้ครับประมาณนั้น อันนี้เป็นงานข้อเหวี่ยงเนี่ยครับงานแข้งงานช้าครับแบบนี้ครับ อันนี้ก็ยืดเน้นให้เลยนะครับเนี่ยรอยชงรอยเชื่อม ถ้าเกิดใครไม่เน้นนะเอาสวยงามก็บอกผมได้นะถ้าใครอยากได้สวยๆก็บอกผมได้จะจัดให้ครับอันนี้ข้อเหวี่ยงติดเกียร์ครับ ก็คือถอดก้านออกมายืดใหม่นะครับลดช่วงชักชักยาวไปหน่อยหนึ่งติดเกียร์นะครับ ก็ยังประกอบไม่ได้นะลูกค้าเอาไปก็ประกอบไม่ได้ก็เลยทำให้ลูกค้า ไปประกอบง่ายๆดีกว่าดีกว่าส่งไปแล้วส่งกลับมานะครับอย่างตัวนี้ก็เป็น สองจังหวะนะครับ ยืดชักถาวรนะครับเนี่ย นี่เนียนเลยนะครับ มินสองครับมินสองฮิตกันครับนี่ครับเขาเหวี่ยงโนวาแดดพวกเนี้ยครับ ตัวนี้ก็ร้อยสิบไอนะครับ ก็ รอยเชื่อมเน้นไว้ให้นะครับ เดี๋ยว อันนี้เป็นงานหน้าร้านนะครับ ลูกค้ายังไม่ต้องการรีบนะครับเพราะว่าโทรมาแล้วบอกว่ายังไม่เสร็จนะครับส่งงานต่างจังหวัดก่อนเพราะว่าต่างจังหวัดต้องใช้เวลาเดินทาง สองถึงสาม วันนะครับ ก็ ส่งต่างจังหวัดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวหน้าร้านก็ มาเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าขับรถมาเองอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ งานที่แบบว่าติดต่อไม่ได้หลายกล่องอยู่ สิบกว่ากล่องเลยครับไม่รู้ว่าเขา หายไปหรือว่าเขาลืมไปนะครับบางคนก็ ส่งมาเดือนมกรานะครับอันนี้เดือนกรกฎาคมเพิ่งติดต่อมาก็มีครับบอกว่า ติดธุระอยู่มั่งอะไรบ้างก็ เราก็เก็บไว้ให้หมดครับ อะไรลูกค้านี่ไม่เคยขายเลยสักชิ้นหนึ่งนะครับดูเลยครับ ส่งมาทำนะครับไม่เอาบ้าง ลืมบ้างนะครับเดี๋ยวนึกออกได้เขาคงทักมาเอาเองนะครับสำหรับคนที่ลืมนะครับ อันนี้ก็ ลืมนะครับลืม